สบายดีลูกกันเห็นอะไรสบายดี
กล่าวสบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
สบายดี
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
ไป
เราถามว่าก่อน
สาวขาว
สบายดีทุกคน
มานี่แม่ก่อนจ้ะ
แม่บอกสบายดีเป็นภาษาไทยดู
บอก
ฮะ
แต่ความอะไรลืม
สอนแม่ได้แปลสบายดีภาษาไทยแปลว่าหยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เนาะ
ว่าดูแม่
สวัสดีค่ะ
ภาษาอังกฤษดูไป
Hello
ภาษาอังกฤษดูแม่
มาแล้ว
Hello
ฮัลโหล
Hello
ยังเป็น
Hello
ฮัลโหลครับก่อนที่บอกนะก่อน
อัน good night ภาษาอังกฤษ good night กับฝันดีได้แม่ตัวเจ้าว่ามื้อนั้นเด้
ไหนจืด
good night มื้อนั้น good morning เจ้าหั่นเด้ก่อนภาษา
สอนเนาะ
ก่อนสบายดีดูก่อน สบายดีก่อนดูได้กินหลายแท้มื้อนี้
สบายดีบ่ลูก สบายดีลูก
เอ้ยกินให้มันกินแล้วก่อนให้มันกินแล้วก่อนให้มันกินแล้วก่อน
ยอมมือ ยามันน่ะมันยอมมือแล้วมันโปงไว้แล้ว
อ่ะ ยังมือ
สบายดี
อู้ยังเต็มปาก
<laughs>
สวัสดีครับดู
บอกใหม่ดูสวัสดีครับบอกดู
อย่าเดี๋ยวกินคัสลีแล้วก่อนสิแขนมักสลีตายว่าสิว่าดราม่าอีกแล้วร้านกินมักสลีเต็มปากให้สบายดีสบายดีดูสบายดีดูทางร้านก็เขียวกวกกวกกวกงอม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 
บอกดู
แม่ว่ามื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังแม่
แม่ว่าจัก
เฮาบ่ทันละบอกอีแม่เนาะสิเฮ็ดเมนูหยังแม่มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูหยังแม่
จัก จักแล้ว
บอกแล้วว่าบ่จื่อ
บ่จื้อแล้วเนาะ
มาเฮ็ดหยัง
เอ้า
มาเฮ็ดข้าวผัด
มาเฮ็ดแนวกินมาเฮ็ดข้าวผัด
มาเฮ็ดแนวกินเฮ็ดข้าวผัด
บอกเป็นภาษาไทยดูข้าวผัด
จะบ่จักเลย
เอาเจ้าเบิ่งหนังคู่มื้อเด้นางเอกกับพระเอกเขาจีบกันเขาอะไรซะ
มันใจ ครับ บ่จัก <laughs> มันบ่จื้อ
เบิ่งหนังซุมื้อซุมื้อหนังไทยน่ะพี่น้องติดซ้ำกับว่าซีรีส์แบบคนติดซีรีส์เกาหลีหั้นแหละ
ใจเบิ่งคือว่าจนมาในกรุงเทพแล้วยังบ่จื้อ <laughs> จนมาในกรุงเทพแล้วมันยังบ่จื้อ
อีแม่น่ะก็ติดคือกัน ฮะ อ่ะก่อนจะไปเฮ็ดอันแนวกินมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดเมนูอาหารไทยนะคนก่อนเราจะไปเฮ็ดเดี๋ยวให้อีแม่เล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนเนาะแม่จะไปเฮ็ดงานอยู่ไทยตั้งแต่อายุจักปีแม่
อยู่18 ปี
18 ปี ตอนนั้นงามอยู่ งามส่ำลูกสาวหลาอยู่
จักแล้วบ่จักดอกงามบ่ทำลูก
งามส่ำลูกสาวกกอยู่ บ่ส่ำลูกซ้ำเอาลูกงามกว่าบ่แม่
ลูกงามกว่า
เงยหน้าขึ้นไว้ก่อนลูกงามกว่า
<laughs> ลูกงามกว่า
ไปเฮ็ด 18 ปีแล้วไปกับไผแม่ไปกับหมู่
เนาะ ก็ไปกับหมู่ไปทำ
ไปกับหมู่
ไอ้เตี้ยไอ้จูน
แต่กี้ไป
ไอ้ติ๊ก
แต่กี้น่ะขี่รถหยังไป
มีรถเมา
ขี่รถเมา ไป
เมาไป
จักพันน่ะคนละ1,000
คนละ 1,500
บาท
มาหอดพันนะคนละ 500
1,500 บาทบ่ ไปแต่อายุ18 ปี
มาเห็นงานนางงานน้ำตาล
โรงงานน้ำตาลเฉย
งานน้ำตาลอยู่ซอยสุขุมวิท
สุขุมวิท พ่อแม่ให้ไปใช่ไหมไปตะกี้นะ
บ่ให้ไปแล้วเราก็เอิ้นนำเราไปเลย
พ่อแม่บ่ให้ไป
แม่ว่าให้ไปนะเงินพ่อเขาให้เรา
<laughs> อะไรคือบ่ให้ไป หากัน
เขาจะไปกรุงเทพเขาจะค้าจะงามเขาจะได้ที่ซอยค่ำ
บื้อ
มาตอบ
ความฝันของคนตะกี้นะไปกรุงเทพนะแม่นคือเฮาแหละทุกคนอยากไปขาวไปงามเพราะว่าไปอยู่ฝั่งไทยแล้วมันบ่ถึกแดดเด้ไปเฮ็ดงานเนาะ
หาสอยคำมาแคนเห็นหมู่ได้แล้วก็บ่มีหมู่เลยอยากไปหาซื้อ
บ่แม่นฝั่งไทยเนาะไปเฮ็ดงานอยู่ในเมือง ความคิดตะกี้น่ะเอาไปแล้วสิขาวสิงามบ่แม่
อืม อืมเห็น
บัดไปแล้วขาวงามอยู่
ขาวงามอยู่
ผู้บ่าวมักอยู่ซะแม่
มักอยู่ <laughs>
<laughs> ผู้บ่าวเป็นปึกคนว่าถ้าบ่มีรูปตอนที่เพิ่นไปกรุงเทพตะกี้แล้วพี่น้องเด้เนี่ยคันมีรูปอีแม่น่ะผมนี่แบบนี้ละนี่ผมแบบ
อืมผมแบบนี้แหละ
เออผมผู้ชายผม
ขาวๆนี่
อืมผมสั้นกว่านี้จักหน่อย
แล้วล่ะเขามีรูปหนึ่ง
มีรูปหนึ่ง
ในเฮือนค่ะ
บ่มีรูปให้เบิ่งนะทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยสั้นของน้องสาวอีกนะแม่เนาะ
อืมสั้นกว่า
ไปอยู่จักปีแม่ไทยนะ
อยู่ไปแต่เดือนสองจนหอดน้ำเกี่ยวข้าวแล้วก็มาเป็นปี
ฮะ ไปแต่เดือน 2หอนยามเกี่ยวข้าว
อืมหาน้ำเกี่ยวข้าวแล้วเขาลงไปเอา เขาบ่ให้อยู่
ไปตั้งแต่เดือน 2ก็หมายถึงอ๋อปีใหม่แล้วก็ฮอด
อืม
ปีใหม่
ยามเกี่ยวข้าวจังได๋มา
ฮอดเดือน12
ฮอดเดือน 12 จังได๋มา
12 ก็มา เขาลงไปเอา
ได้เงินเท่าใดอะแม่
เงินเที่ย3,000หรือ4,000นี่แหละบ่จื่อ 4,000
ว้าว 4,000
มาแล้วก็ซื้องัวเลี้ยงเด้อย่างเป็น <chuckles>
สิซื้องัวเลี้ยงย่างอยู่นะงัวตัวใดงัวตัวนั้นเฒ่าตัวขายออกนะ
อืม งัวเฒ่าขาวใหญ่
ก็เดี๋ยวพอเฒ่าปันให้อีแม่แล้วซื้อให้
พ่อก็ซื้อสอยให้ให้พ่อซื้อสอยให้ซื้อบ่เป็นเด้สอยแต่คนตะกี้
สอยได้กินอ่ะ
อืม
อยากได้สอย
คันพ่อแม่บ่ซื้อให้ซื้อบ่เป็นแล้วพ่อแม่ก็ซื้องัวให้
เราบ่ซื้อสอยเราซื้องัวแทน
อืม อืม <chuckles> แม่นเราซื้อสอยแล้วบ่ได้เลี้ยงนำงัว
สอยมันบ่มีออกลูกบ่เป็นเนาะ ชั่วมื้อนี่ ได้แล้วสอยแล้วแม่
<chuckles> สิเฒ่ายังบ่ได้อีก <chuckles> จนเฒ่าจนโอ้ยังบ่ได้อยู่
ขอ น้ำลูกชายเด้อ เด้น่ะน้ำซอแปนะ
พี่ประชาถามข่าวแต่ละเทื่อยังบ่ได้สอย
ป้าพี่ภาษาถามหลายเทื่อเราแต่อยากให้เด้อเนาะ
ลืมก่อน หากว่าซื้อให้ลูกได้
ยังบ่ได้เพิ่นแล้วเนาะ
แล้วซื้อให้บ่
เด้
ห้องสเปรย์เราซื้อให้เด้นะเฮียแล้วยังกลับขึ้นมาคือเก่า
อืม อืมหาซื้อให้ 5,000
อีแม่เราซื้อให้ 5,000บ่แม่นนะ
อืม
ตะกี้ให้ซอยนะซ้ำห้องอันห้องแปรน่ะเท่าใดแม่
ใส่กำลง พอมันขึ้นนะ6,000
บ่ตะกี้น่ะซ้ำนี้เท่าใดแม่
ตะกี้นะ3,000นี่
ซ้ำนี้นะป้า
2,500
2,500
ใส่ซอยตะกี้ยังคือสิแพงแท้
แพงแต่สอยกำตะกี้
แพงหยัง
เงินเดือนเท่าใด
เงินเดือนได้600
เดือนละ600ให้ซอยเสร็จแล้ว
เออ เออแพงเนาะ
ป้า
อืมเพื่อจะได้
มันคือแพงแต่ซะแสดงว่าคำนี่เป็นราคาแต่เฮิงกันเนาะ
ก็ได้อยู่ดอกสอย2 บาท2 บาทได้อะไรเงินมา
ในแม่เจ้าไปตะกี้เวลาโทรมาบ้านโทรอะไรใช่ไหม
บ่ได้โทร
จดหมาย
อ๋อ
บ่ได้โทรไปจักเทื่อ
เฮ็ดอะไรซะ
แต่เขาก็มาส่งข่าวบอกพ่อแม่ว่าฮอดแล้ว
เออ
บัดนี้ยุ่งเด้พาไป
เออ
ไปกับคนแบบบ้านใกล้ๆกองหั้นเด้
เขาพาเมาไป
เออ
เขาก็มาบอก
ผากเงินมากับผากมาได้อยู่
บ่ได้พักเลย
จนมาจังได้ผากจะเอาได้เอามา
อืมแล้วเอามา
ได้เท่าใดก็เงิน
4,000
มาไปกรุงเทพจักเดือนมา
เป็นปีเป็นจะฮอดปีพู้นแหละ
เป็นปี ในเงิน 4,000 ถือว่าหลายเลยตะกี้เนาะ
แม่นไปคุมื้อได้เป็นแสน
ปี ประมาณ
พาไปชั่วมื้อนี่เป็นแสน
เบิกเทื่อละ 300เงินก็ประหยัดสุด
เบิกละ300 บาท
อืม
เฒ่าแก่เขาก็ให้คู่เดือนแม่
3 เดือนน่ะเบิกเทื่อหนึ่งเทื่อละ300
ไปเที่ยวไสที่จะไปนะ
ไปเที่ยวพระโขนง
พระโขนง
พระโขนง
อยู่ไสบ่
พระโขนง
ตรงไหน
อีแม่ยังได้ไปเที่ยวได้ไปกูไปนะกูบ่ได้จักหยังเลย
บ่อนผีเด้ บ่อนผีอันนาคอันนี้พระโขนง
พี่น่ะพระโขนงกันนั่นน่ะ
นาคพระโขนงคะแนนสิแม่นได้
ไปเที่ยวแล้วก็เอา
คือสิแม่นนะเคยเบิ่งแต่หนัง
ขนมหวานลงให้ปลามันก็กินในพระโขนงปลาหลาย
อืม
เจริญอยู่แม่นกูอยู่กรุงเทพนะ
ก็เจริญคือเก่ามันนะเขาบ่ทำคุมื้อไปจักว่า
ผู้เบิ่จะบ่ได้ไปเนาะคันแม่นนะพาไปเที่ยวสิไปอีก
บ่ไป
เป็นหยัง
เป็นอะ
มันเมารถ
เรียนเมารถ
<laughs> เราเมารถ บ่เป็นหยังแม่เขาเจ้าบ่ไปก็เอาเงินให้เฮาก็ได้เอาสิไปเที่ยวเองถ้าอยากได้หยังเฮาสิ
เอาให้
เที่ยว
ซื้อให้
อยู่กันสิไปเลย
เพื่อ
เออเที่ยวเผื่อ <laughs> บ่
บ่ไป
ขี่เครื่องบินไปก็ได้
ไปอีกบ่ เบิ่นี้บ่ไปอีกบ่แม่ สมมุติว่าโชคดีได้ลูกไผลูกเคยแล้วหุ่นบ่ไปบ่
บ่จัก
ขาตึงขาตึง
บ่จัก
บ่จักว่าสิได้ไปหรือบ่ได้ไป
งัวสิกินกาแล้วเนาะว่าอะไร
งัวสิกินกาแล้วแม่
ไปไล่มันก็บอก
ไปหุงข้าวปะปะนี้ปะบ่อะไรแล้วเดี๋ยวสิถามแม่เราคืนถามเมืองอะไรกะ
อยู่หักขนม
สิพักกันดงเอายังอยากถามต่อ
ผิด 3 เดือนเพิ่นก็ปิดเพิ่นก็ปิดเพิ่นก็พัก3 เดือนเพิ่นก็พักไปเที่ยว
เออ
เที่ยวถ่ายรูปไปเที่ยวเลาะแถวตลาดแถวหันเขาเอิ้นหยังก็เอิ้นห้างเอิ้นหยังเลย
ไปไล่งัวให้ไปเบิ่ง มอน้อยๆนี่ใส่
เออ
ถ้าได้รถยังมาเหยียบตายจังหน่อยหนึ่ง
ไล่งัวบ่ไป
ขอมันทางบ่เป็น
<laughs> รถแก่ใหม่มาเต็ม
ไปไล่งัวให้มันใกล้ๆนี่ไป ลองย่างไปไล่งัว
แต่มันบ่ได้เปลี่ยนแล้วมันก็หยุดแต่มันรถลาวน่ะมันตายเด้อคนเรา
เออ
รถไทยเขาไปเหยียบ
เขาบ่เหยียบบ่รถหยังก็เหยียบคือเก่าหั่นแหละ
เขาหยุดมาฮอดแล้วเขาก็หยุด
<laughs> กันมันมีไฟแดงนะเขาบ่เหยียบ
ไล่มันไปไกลๆนะแม่เฮ้ย
แล้วมันหยุดเห็นมาฮอดกูแล้วมันก็หยุดก็เจ้ามันบ่อยากเหยียบเนาะ
เออ
ไล่มันไปไกลๆนะแม่
กันทันละหอดเวลาตายได้ไหมเนาะ
ทันฮอดยามตายคือว่าเรียนตายอยู่กรุงเทพเนาะ
เออไปบ่ ไผตายกรุงเทพ
ไม่มันแค่มันรถเหยียบมันตายอยู่กรุงเทพ
ก่อนใหญ่มาไปเที่ยวอยู่กรุงเทพ ไปเป็นใหญ่มาสิไปเที่ยวไทยอยู่ ไปบ่ ไปยัง
ไปห้างหมู่
หาเล่นน้ำหมู
มันบ่มี
ว้าว แปะ
แปลก
ไม่หมอนี่นะว่าคือลูกคนหนูนี่ว่าคือแบบมีหมู่หลายนี่สิไปยังไทยนะไปหาเล่นน้ำหมู่อะไผหมู่อยู่ไทยนะ
หืม
ไผหมู่อยู่ฝั่งไทยนะบอกเลยดู
เขาโทรมาเลยว่าสิก่อน
โทรมาในโทรศัพท์ตัวน่ะ
ว่าสิ
โอ้เขาโทรมาหาไอ้ลีนี่ ไอ้ลีนี่
อืม
ไผละหมู่นะ
อืม
ไผละหมู่นะ
เอาคนนี้อันหน่อย
ไอ้แคนดี้โอ้ยคิดตัวเอื้อยละจับกล้องคักๆอยู่ ป้าไปมาเขาเอ้ยไปหุงเขาปะ สิกินอยู่ว่าเขามื้อนี้นะ ก่อนกินอยู่ข้าวผัดเคยกินอยู่ เคย เขาว่าคันผู้ใดเคยกินแล้วเขาบ่ให้กิน สรุปเคยหรือบ่เคย
ฮะ
สรุปเคยหรือบ่เคย บ่เคยปะเออกินน้ำกันจ้ะ
บอกเคย
<laughs> ไปหุงเขาทุกคน สัมผัสเมียแล้วเลย เมียเราเป็นสาวอันกรุงเทพได้แต่กี้นะ หน้าตาเพิ่นน้อยๆตะเมาะตะแมะ หลายกันไป
โอ้ย
ถอขึ้นเป็นยังคะ
ว่าอะไรเนี่ยเต็มเลย
เผื่อพุงแล้วนะสิบ่เต็มบ่เนาะ
เต็ม
เพราะว่าข้าวกินข้าวแล้วก็อีกร้อยนะ ไป ใครกินข้าวแล้วก็เมื่อทำไมเนาะ ไล่
เออ
ไล่เขาก็บ่ไปดอกคันไล่ผู้บ่เคยรู้จักกันหายเลย พอบ่ ไปมาอุ้ย รุดอีกแล้วคำออกมา ไปหุงแม่หุงแล้วได้ข้าวเนี่ยแม่หุงใส่เตานะ ไปล้างน้ำตัวนั้นก่อน อาจจะเอาน้ำตัวนี้เอาน้ำนั้นกอกหุงเลย
อ่านใช่
เพียงพอสองมือ
ไฟมันแห้ง
สองข้อมือพอดีเลย
ไฟมันแห้งมันไหม
ไผแห้งละไหมหมอบ่แม่
เอาออกเนาะ
อืม
คีบออกคีบออก
บ่ขีบก็ยังน่าเสียดายท่าน มันใหม่ดินี่แม่
เออใหม่อันนี้แหละ
โอ้ย
ใครมันแห้งเลยจุ๊บเฮา
นี่ได้หลายนี่ครั้ง
ก็ยังว่าแต่อันจุ๊บเฮาหนึ่งเขา
ปลาโดดบัด
ไหมหนึ่งไงมา
เฮาบ่ได้หุงใส่หม้อไฟฟ้าเนาะทุกคนเพราะว่าบ่มีหม้อหุงข้าวเด้ บ่แม่นว่าถ้าบ่มีแล้วเป็นหยังคือบ่ซื้อ บ่มีแล้วเป็นหยังคือบ่ซื้อบ่ค่อยได้กินข้าวหุงปานนั้นทุกคนเวลาหุงแล้วก็ค่อนข้างที่ลำบากแหน่มาหุงแนมเตาถ่านแบบนี้ แต่ว่าเห็นอันบางคนเขาบอกว่าหุงแบบนี้แหละแซ่บ
มึงมาหลานได้เออมีเอแปเฮ็ดขวมนะ
กล่อมจากเลยกล่อมแล้วล่ะชูหม้อหุงข้าวนั่นเพิ่นน่ะย้านหาย พอละไป
บอกมันหัว
อยากไปเล่นอยู่มุกดาหารอยู่ละ
อยากไปเล่นเบิดอยู่ไทยนะ
คือเฮาน่ะอยากไปแต่มุกดาหาร
เป็นจั่งอยากไปมุกดาหาร
มันม่วน
เคยไปอยู่
เคย
น้องขาวเคยไปแล้วมุกดาหารไปกับแม่เพิ่นเด้เนาะเอื้อยยังบ่เคยไป
ไปกับ แม่กับเอื้อยแวนกับเอื้อยแม่แม่น
ไปได้ไสหาในบิ๊กซี
แถวนั่นแหละ
ไปเล่นมันมีหยังเขา
มีอิหยังอยากได้ทองเสื้อผ้า
มันถือบ่
เอาแม่มีหมอพาหมออยู่นี่แม่ อากูย
ยัง อิหยัง
มาโลดแม่
ถ้ามันหักก็ตายตายเบิ่ง
มาโลดแม่สาวเมไต
อยากฮู้จักก็ต้องลอง
ทางคุณเอาถือออกมาแล้ว
ตายแล้วก็พิมพ์ในห้อง
มาโลด
ตายเบิ่งเว้ยอยากฮู้จักก็ต้องลอง
มาจับกล้องอยู่นี่คันครัวฮักก็สิถ่ายเลย นิสัยเบิ่งดู
กันตายกันถิ่มลงห้องเลย
<laughs> ไปยังเม เดี๋ยวจะจับงาสมเจียวนี่มา
พยานเด้ แดนต่อเฮาบ่ได้ตัวขัว
ตายเลย
ถ่ายรถสิตั้งซื้อคลิปว่าเซาเมตกครัวพี่น้องเกือบตาย
เอ๊ยังบ่ทันโต
ไปว่าตายเลยถิ่มลงห้องเลยไปว่า
มันอ่อน พุ่นเมมาทางพุ่นบัดนี้นะบ่ต้องมาทางนี้เขาบ่ได้มาเที่ยวหรอก
มาทางไหนทางนี้ทางผู้
ขี่รถมาฮอดรถ
ตามมาดอด เจ้าบ่กล้ามา
ไปหยัง
เอาเงินไอ้แปสบายดีทุกคน
โอ้ไปเอาเงินน้ำเจ็บแปะบ่ปะไปเอาเพื่อนนะ หลังจากที่เราไปอันหุงข้าวแล้วนะทุกคนเราสิมาเบิ่งสเปรย์หั่นแครอทหั่นเป็นแบบรูปหัวใจนะทุกคนถ้าผู้ใดกินก็คือแบบว่าสิติดใจซาวแปรนะเพราะว่าเพิ่นเอาหัวใจใส่ผ้าขาว
เป็นสีชมพู สีส้มอยากได้สีชมพูเด้
สีส้มบ่
อีแม่ชี้จมูก
อันนี้เป็นสีส้มอยากได้สีชมพู
บ้านสูตรใดว่าสิบ่ขวมลงบ่ว่างามเลยเป็นรูปหัวใจ ป้า
มีดโคตรงามเลย
มีดน่ะงามอีหลีแหละบ่มีดอันนี้มันเป็นสีแล้วนี่เนาะแปะเนาะเป็นสีขี้เหมียง
เขา
เขาโหดมือเขาจะต้องค่ะ
ไป ได้สิกลืนลงซะ
โอ้เหม็น
บ่คันยามมันยันใจแปรจันใจหัวใจซอแปรหมุนเบิดไป
ไว้เห็ดให้เพื่อนกิน บ่คะ
กลืนลงอยู่ค่ะเขาบ่ได้เฮ็ดแนวกินเด้
บ่อินบ่อินเฮาบ่อินนำ
บ่กินเนาะ
กิน
ได้ก็กินคือเก่าคิดซะว่าเป็นอาหารเนาะ เอาแหละบื้อเอาแปะเอาอันนี้เด้อแปะ
เป็นอักษรภาษาอังกฤษ
บ่นี่ตัวนี้ I นี่นะ แล้วตัว A ตัวหยัง
M
I แล้วก็ love
O
love แล้วก็ you
LOVE
เฮ็ดบ่เป็นดอก สิได้กินอยู่บ่ขนมมื้อนี้ ปาดบ่ต้องว่า I love you แต่อยากให้รู้ในใจว่า you มีแต่
มีแต่ใจ
I เอา <laughs> I มีแต่ you โอ้ยภาษาไทยมาแหละกับภาษาอังกฤษเนาะทุกคน ที่จริงแหละอยากสัมภาษณ์อีแม่นะทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษเพราะว่าอยากเอาใจพี่น้องเบิด FC เบิดทุกคนเนาะเพราะว่าคนเบิ่งก็บ่ฮู้ว่าไผ อยู่ประเทศใดอยู่ไสเนาะทุกคนแต่ฮู้แต่ว่าพี่น้อง อยู่ในโลกนี้แหละน่าสิเบิ่งได้เบิดทุกคนเนาะแต่เราบ่ฮู้ว่าแต่ละคนอยู่ประเทศใดแล้วก็เว้าภาษาหยังเราก็เลยแบบถามบ่เป็นเราถามเป็นแต่ภาษาไทยกับภาษาลาวอังกฤษหน่อยหนึ่ง อังกฤษนี่พอเป็นน้ำเป็นตอนซื่อๆ
เห็นเยอะ
ไผก็เห็น
ใครก็เห็น
ไอ้ขาวก็เห็น
เอมี่ก็เห็นบ่ มาทุกคนมาแกะกุ้ง
เป็นไผก็เห็น
หลายคลิปก็เห็นแต่แบบว่าเฮ็ดเมนูอาหารไทยได้เฮ็ดแต่กุ้งเนาะทุกคนเพราะว่าเซาแปกินปลาหมึกบ่ได้เราก็เลยแบบใส่แต่กุ้งเนาะบ่ได้ใส่แนวอื่น และอีกอย่างหนึ่งบ้านเราบ่มีทะเลเนาะทุกคนกุ้งก็เป็นกุ้งแม่น้ำที่เขาเลี้ยงเองหั้นนะ ก็ส่ำนี้แหละเนาะทุกคนพาห้องแล้วเนาะห้องไผคือบ่เอิ้นชื่อแหละแต่สิรู้จักว่าพาห้องไผ
เสียงไฟห้อง
<laughs> เดี๋ยวแกะกุ้งแล้วอาจั่งสิเฮ็ดแนวกินเนาะทุกคน
นักมวยจะไปชกมวยเสือมือเอากามไว้
ซ้อมกล้าม
บ่ทางพุ่นน่ะเขาเปิดเพลงกันเขาเปิดร้านมาก็สิพอดแบบนี้ แต่ว่านี่เขาเปิดเพลงมื้อนี้ก็สิบ้าๆนะจักหน่อยเนาะทุกคนเพราะว่าปกติแล้วเอื้อยสิเฮ็ดแนวกินแต่ว่ามื้อนี้เป็นน้องสาวเนาะทุกคนแบบน้องสาวผู้น่าฮักน่าฮักเนาะทุกคนเสียงหวานๆเฮ็ดกับข้าวให้เอื้อยกินตบหัวแล้วก็ลูบหลังให้เฮ็ดกับข้าว <laughs> คือว่าเฮาก็ มื้อนี้อยากคือพี่บ้านะทุกคน
บ่เว้าก็คือเลยนะ
ฮะ ยังก็เขาสิกินอยู่ข้าวผัด
บ่กิน
ไปเมื่อไป
ถือกล่องมานำได้
นิ่งๆๆๆพี่กล้องนิ่งๆเดี๋ยว FC สิตาลาย เนาะทุกคนก็ ก่อนอื่นก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะที่เป็นห่วงพี่น้องเจ็บท้องมื้อวานบ่ได้ลงคลิปเจ็บท้องแรงเกือบแม่นตายเจ็บจนโตคดเข้าไปเลยนะ เจ็บท้องประจำเดือนเฮานั่นแหละ <laughs> คือผู้หญิงก็เป็นทั่วไปแต่ว่าเฮาอายุปีนี้จนฮอด26ปีแล้วเนาะบ่เคยเจ็บจักเทื่อตั้งแต่เป็นจนฮอด26ปีเป็นมื้อนี้แล้วก็เดือนนี้ที่เจ็บ
คือผู้หญิงก็เป็นทั่วไป
จนรู้เข้าใจความรู้สึกผู้หญิงทั้งหลายที่ว่าเขาเจ็บแล้วเขาเป็นแนวใดรัฐบ่เคยเจ็บเนาะทุกคนแบบเป็นแบบปกติทั่วไปนะ บ่เคยเป็นอะไรจักเทื่อแบบนี้ก็ดอก เกือบตายเมื่อวานนี่นอนโต๊ะคดจนกินหยังก็บ่เซากินน้ำร้อนกินหยังก็บ่เซาเนาะทุกคนจนมันแบบมื้ออื่นมามื้อนี้จั่งได้เซาก็ถือว่าโอเคเนาะทุกคนก็เลยแบบมื้อนี้ก็ค่อนข้างว่าเราก็เซาป่วยก็เลยบ่ได้เฮ็ดแนวกินก็เลยให้สาวแปเฮ็ดให้กินเนาะ ตอนนี้สาวแปก็ได้เอาผักกระเทียมลงไปนะทุกคนเอากุ้งลงมาใส่เนาะบัดนี้ ตัวมันสุกยากกว่าหมู่ กุ้งก่อนไข่ แปะๆเร็วๆแปะไฟไม่เหมาะ ไฟคือไหม้แล้วนี่ ตาย <laughs> ถออีกด้วยแปะน้ำมัน ย่านเขาเฮามันโพด
มันคือแพงแฮง
ไฟมันแห้ง
เป็นไง
แห้งไฟน่ะแห้งอยู่แล้วมันบ่เห็นมันอยู่ด้านนอกแล้วมันบ่เห็น เออเพิ่นสิผัด ที่อันผัดใส่หยังไปน่ะแปะ
ใส่กุ้งแล้วก็ ผัด
อย่าบอกกำลัง
เอาผัดใส่กุ้ง
ผัดข้าวผัดกุ้ง เว้าหลายบ่ได้นะทุกคนสาวแปหิวข้าวตอนนี้ <laughs> อ้าวน่ะกินก่อนเพิ่นแล้วเตสุกแล้วแป เอาหยังใส่ก็ได้บัดนี้
ค่ะ
สูตรสาวแปนะทุกคนล่ะบ่เคยเฮ็ดข้าวผัดจักเทื่อ สาวแปจักละเฮ็ดอะไรกินแล้วบ่จักคือกัน
อืม จากสิไข่ถอด 1,000 กีบก็เป็น500เลย
แต่ว่าเบิ่งคักแล้ว ฮะ ตีไหมคนให้เอื้อนนะเขาไข่มันสิอันเป็นก้อน
เป็นก่อนเลย
แสดงว่าเคยเฮ็ดแต่ได้นี่เนาะ เราไปนั่งให้น้องกำลังใจนำกันคนละข้างดู เคยเฮ็ดอยู่ข้าวผัด เฮ็ดเป็นอีหลีนี่
บ่เป็น
ลอยได้เฮ็ดเป็นอยู่ลอยเคยบ่
เคย
แซ่บอยู่
แซ่บยังบ่แซ่บนะคะสำหรับเฮาน่ะแซ่บผู้อื่นนี่ก็จะ
แม่นความมันตัวเองเฮ็ดก็ย่องแล้วเนาะแปะเนาะ
แซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บค่ะบ่ติ
ของเราขี้คร้านเฮ็ด แม่นความ
เอาอันนั้นมาใส่ด้วยเอาผักเอามาใส่ด้วย
น้ำมันบ่
มันคือเป็นอันนี้วะ
เอามาลดเขานะจักสูตรใดยังบ่จัก
น้
ใส่
กัน
ำมันบ่พอได้นี่
น้ำมันหลายโพด
บ่น้ำมันหลายโพดขึ้นแล้วว่า
หลายโพดบ่
ให้มันอม
จักเฮ็ดอะไรแล้วเราบ่ได้จักเลยเนี่ยบ่ได้สอนน้องบ่ได้เป็นได้เฮ็ดข้าวผัดนี่กะ
เออ
ใช่ยังไป
เอาใส่ค่ะ
เอาใส่ไปแล้ว
เอาข้าวนี้ ใส่ลงแม่ข้าวนะ
รู้สึกว่ามันร้อนๆนะหม้อเนี่ย
ถอกรถไปถอกรถเฮาแบ่งให้มันเป็นเม็ดล่ะ บ่คะล้นก็ยังถอดเม็ดขาวสิมุนถอกปุ๊บลงรถ
ย้านหมอขวาน
เออ ธงไข่ไหนซื้อเลยเกิดถือธงไข่อยู่
ไม่ใช่ละ
บ่ใส่หลายบ่ ทำนี่แหละย่านมันบ่งามเนาะ
หลายโพด
หรือว่าแนวใดวะ แปลมันเป็นไข่ขัวเหรอ
เอามันเป็นไข่ขัวน้ำมันบ่หลาย
แล้วไข่อยู่หน่อยหนึ่งก็บ่ใส่เบิดเลย
ผู้หนึ่งเฮ็ดตัวหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดตัวหนึ่งคนละสูตร
เอ้าไผสิเฮ็ดหยังตัวเองเฮ็ดเองได้อค่ะ
ให้เฮ็ดเองบ่ผู้หนึ่งก็น้ำมันหลายโพดปล่อยใส่ คันเราเฮ็ดเราใส่อีก
เอาไว้ใส่เอาถอกข้าวออกดู
เขายังว่าคือไอ้แปรอยู่
บ่ข้าวผัดนะเขาเฮ็ดแห้งๆก็ถือก็ได้เพิ่นใส่น้ำมันบักหลายเพิ่นบ่ได้ถอกน้ำมันออก
อืม ถ้าอยากใส่อีก
ใส่อีกก็ใส่แล้วเนี่ยถอกใส่นำกันกับข้าวแล้วแหละ
เอาเขาใส่แล้ว
มันก็อม
อมน้ำมัน
ใส่อมน้ำมันแล้วกันเนาะสองขอใส่ดิ
ทุกคนคอมเมนต์มาเด้อว่าเฮ็ดข้าวผัดนี่ใส่น้ำมันหลายหรือใส่น้ำมันน้อยเซาแปลว่าเฮ็ดใส่น้ำมันหลายมันจัง
บ่แม่นใส่น้ำมันหลายแบบ
ใส่น้ำใดใส่
ใส่อีกน้อยหนึ่ง
ใส่อีกน้อยหนึ่งบ่
บ่ให้มันนั่นไข่มันติดเอานี่
เออแต่เฮาบ่ฮู้เรื่องหยังเนาะทุกคนเนาะ
คันบ่ใส่แล้วมันสิเป็นนั่นนี่ไข่มันเป็นนั่นเด้มันบ่งามเลยไข่กลัวอันนี้มันแห้ง
สรุปแล้วผู้ใดเฮ็ดผิดสูตรใน FC เนาะ FC เบิ่ง FC เฮ็ดผิดเนาะทุกคนเนาะเซาแปลใส่หลาย FC เนาะทุกคน
เอาซอสเอายังมันนะคะ
เอามาให้ดู เพราะว่าเซาแปรบ่ได้เอาอันซอสมาตั้งเรียงเนาะทุกคนให้ทีมงานเอามาให้บัดน้ำตาลอยู่ใส่อยู่น้ำตาลไป
ใส่หน่อยหนึ่งจังบัว
ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งบ่
แม็กกี้
ซีมึงดูแลวแม็กกี้คันมันเค็มแล้วก็ใส่บ่หลายถอกใส่ปากนะประมาณครึ่งปาก
น้ำตาลแกะแกะ
ประมาณ
โอ้เดี๋ยวจะได้
ไฟมันแห้งร้อยเกลือนะขึ้นออกอย่างหนึ่งแปะลูกชิ้นกับอันนั้นเอาใส่เลยเลยลูกชิ้นอันนั้นดิอย่าให้ลดหลายมันสิมุนเออบ่ให้เขาลดหลาย
มีแต่มด
แต่คือเอาเห็ดบ่เป็นนะเขายังบ่ให้เขาลดหลายอยู่เนี่ยพี่น้อง
เที่ยวเห็ดอะไรค่ะเห็ดบ่เป็นปานใด
เอ้ยหมดหมดหมดมันคือตึกแล้วเนาะ
มันหอม
หอมบุซี่กับสลี
อืม
ใส่ให้บุก
ไฟมันแห้งโพดบ่ตั้งใส่หยาแล้วก็ล่นใส่หยาเป็นจังซั่น <laughs> งามงามๆเดี๋ยวมันสีหมักแครอทหมักแครอทยังจะเพิ่น <laughs> แมันแท้เอามาแครอทใส่เนาะ
เขามันแตกเป็น
เขามันแตกบ่จะเข็ดนะได้เนาะเอื้อยน่ะบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก
เอามาใหม่แล้วเหรอ
รัดเคยเฮ็ดแต่ผัดกะเพราแล้วก็ต้มยำกับอันมื้อนั้นก็เฮ็ดอัน
น้ำตาลได้จ้ะ
มีเบิดนั่นแหละ
มันติดหม้อให้ก็เลย
ร้อยก็ต้องขูดทางลุ่มเลยว่าเฮ็ดนั่น
เห็นไหม
บ่ความ
น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำปลา
บ่ได้เบิ่งในช่อง YouTube ด้วยเนี่ยมาเฮ็ดเลย
นะ
แม็กกี้
แล้วก็ใส่ขนอน้อยนึง
รสดี
รสดี
เห็นเขาโฆษณาว่ารสดีเฮ็ดแต่กระแซ่บ
เด้นะภาษาเขียนอยู่ในข้างของมันรสดีคือเราต้องซอยกันเฮ็ดนะ
ซอยกันเห็นซอยกันถือ
อันยังเสียอันนี้นะ
แม็กกี้
แม็กกี้
คันซอสดำมันสีด
เอ้ย
ฉันได้เห็นแล้วสัตว์ด
ใส่หลายที่ใส่หลาย
ไปนั่งข้างกันจะดีด้วย
เอาไป
ำต้องล่างก่อน
ถอกออกดูเร็วๆเด้อแป๊ะมันสิไหมหมอขูดขูดทางลุ่มเด้อข้าวผัดอย่าคนทางเทิงเพราะว่ามันสิไหมหมอทางลุ่มเออเด่น
มันคือสีบ่งามว่ะมันคือบ่เป็นคือเฮ็ด
ร้อยอันนั้น ฮะ จักแล้วบ่จักคือกัน
แครอทมันตอนใหญ่กว่า
เบิดโลดเขาเห็น
ไข่ใส่อีกเป็นยัง ใส่แบบมั่วๆนะถอกไข่ทั้งเทิงอีกมัน <laughs> เบิ่งแล้วไข่มันน้อยโพดเนาะไปเนาะ มันบ่เป็นสี
แบบได้ก็แซ่บเขาเฮ็ดเองดิ
เออเฮ็ดเองอ่ะเบ้อวันที่สิว่า โหได้บ่มีอย่างนี้นะต้นหอมก็หั่นต้นหอมใส่ ใส่เขาดู มันงามเลยใส่ต้นหอมไปเนาะมันสิเป็นสีแดงแล้วก็มีสีเขียวนำโคลนไข่ให้มันแตกนั่นร้อย เออนั่นแหละ ตอนนั้นไอ้แปรนั่นแหละโคลนให้มันขาวกับเขานะไข่นะเขาต้องโคลนให้มัน คือมึงเห็ดมื้อนั้นนะมึงโคลนไข่ให้มันขาวกับเขานี่แปะแล้วมันงาม แล้วมึงเห็ดวังใดเนี่ยนะมึงบ่มึงโคลนไข่อันมึงบ่ได้ทันละใส่ ฮะ
คนโค้งไข่บ่ทัน
เออคาร่นไข่บ่ทัน คาร่นไข่บ่ทันเขานะเอามาน้ำลังไข่นั้นเป็นก้อนแล้ว
ข้าวว่าอยากใส่น้ำมันอีกค่ะนะ
บ่น้ำมันบ่ได้แล้วพอแล้วคันเป็นคัน
มันจะเป็นเละไป
คันใส่น้ำมันแล้วมันสิอมน้ำมันแล้วมันสิเป็นเขากับอมน้ำมันน้ำมัน บ่เป็นหยังน้องขาวเดี๋ยวเอ่ยอันบัดตักไข่จานแล้วให้น้องขาวนะตักกันน้ำมันใส่เขา ขอดูขอดูทัพพีบัดนี้ขอทัพพีออกดู
เริ่มหอม
เอาบ่วงขูดออกก็ได้ ทัพพีอีกแล้วเอ่ยนะบอกภาษาไทย
ถ้าแรกจะบ่เข้าใจเลยยังคือกับพีคิดว่า
ทัพพีว่าเออเหมือนเราลืมถามคำศัพท์ทัพพีทัพพีก็คือ
แครอท
ทัพพีคือหยัง
บ่ฮู้
ยังก็แปลว่าไม่ทัพพีคือหยังก่อ
แครอท
แครอท <laughs> ล้อทัพพีคือหยัง
ตะลิวมันบ่
ตะหลิว โอ้แห่งภาษาไทยนายก็ไปอีก
ว่าข้าวผัด
ถึกแล้วอีร้อยนะตะหลิวกับตะหลิวก็ใหญ่กว่านี้คือว่าทัพพีก็คือจอง
จื้อไว้เพิ่นจื้อไว้
ชื่อว่าหยังชื่อทัพพีนะ
หาคนสอนแต่ว่า
เออโอ้ยเผื่อหาคนสอนคือสิยากเติบพี่ดอก เผื่อสิสอนกันแล้ว
มุ่นไปแล้ว
ป้าทุกคนเขาคุก ข้าวคุก ไข่เจียว มันกางามอยู่เนาะทุกคนแต่ว่าห้าอันขาวห้านะห้าหุงเนาะใส่น้ำลายนะไปเนาะมันก็เลยแสะ
เราอยากขูดไข่ในแห้งแห้ง
เอื่อยก็คือการลอยจนสั่น บอกไอ้แป้ว่าขูดไข่ดุๆเด้อ บ่แม่นเรืออดแห้งละไข่นะมันไหมหมอแล้วบ่มีไปขูด มาดูไอ้แป้หมอมาดูไอ้แป้บ่วงเนี่ยจะขูดถึกแล้วนั่น เห็นเขาเห็ด
นี่ค่ะตอน
มันเป็นอะไรทุกคนมันแม่นอยู่บ่แป้มันคือหมุนมันเอาไปเนาะ
คาร่นดูเฮ้ย
บ่เฮาเขาลดหลายแล้วมันสิอัน
คาร่นดูแล้วเป็นอันนี้
ฮะกู
เด่นไข่เด่นนั่งมาทำนั่น
นี่เขายังเป็นสีขาวอยู่นี่ แฮ่เดี๋ยวเอาต้นหอมใส่สลอยแบบบ่มักว่ะมิ่น
ถ้ายังบ่หมักยังบ่ได้เลยจะไข่ออกเบิดออกเลย
ให้มันเหลือเบิดซิดเลย
พอดีวันว่าจัง
พอดีแล้ว
ไข่ยังบ่ทันอันชุกครับ
ร้อยคนเด่นเขา
เออห่ออยู่แต่ว่า
นี่เห็นแล้วนี่ เห็นอะไรก็ลอย
เขาจะขูดไข่แห้งแห้งเดี๋ยวนี้
มันก็เป็นอันนี้บ่ เมื่อยนำเด้ มาเด้อผู้บ่าวฟังไทยบอกสูตรแน่เด้อผู้สาวผู้บ่าวก็ได้ บ่ว่าลุงป้าเอาอาพ่อแม่อ้ายน้องคอมเมนต์ได้เบิดเนาะสูตรได้นี่นะซื้อกว่ามันเละแล้วเนาะแปะเนาะมื้อนั้นเซาแปะเฮ็ดนะงามงามทุกคนแต่ว่ารัดบ่ได้ถ่าย เอาปงแล้วบ่เนี่ย
พอแล้วมั้ง
ปลาอะไรกันสิคนบ่
มันสิมุ่นบ่ โอ้ยเสียกันยาวเสาหลัดคือเฮ็ดทุเรศแต่นี่ ใส่เอ้ยเบิ่งหน้าตามันดู <laughs> ไฮอายิโนโมโตะ
แป้งนวดแต่ว่า
ซีมแต่หักแซ่บนะเนาะแปะเนาะรสชาติมันเนาะ
แซ่บ มาซีมนำกัน มาซีมนำกัน
ยังตกทางหลังเลย
แซ่บ ทำห้องว่าแซ่บ
หับห้อง ตกปุกแล้วก็หับแล้วก็ห้องไว้ แซ่บอยู่เลยแปะ
มาให้เฮาชิมมื้อนี้
กาแฟเปิดร้านอาหารไทยครั้งแรกทุกคนลูกค้านี่มาแต่งหน้าผัดงามเนาะทุกคน ผ่าน
ทาครีมทาแป้ง
ตักต้มยำเอือด ได้จ้ะ
มาเดี๋ยวเฮาถือให้ เขาเปิดเพลงเห็นหยังบ่
ตักตอนก่อนจะงาม เขาม้วนเขาเปิดเพลง เขาขู่ผู้บ่าวผู้สาวผัวเมียใหม่
ผัวเมียใหม่
กำลังสวีทกันอยู่
ผัวเมียใหม่นอนนา
ขัดขวางความสุขกับบ่
กระดูก
ตักใส่อีกไป
แล้วมาเด้อ
แม่ว่าเบิ่งข้าวผัดดูแม่เป็นตาแซ่บอยู่ เอาข้าวผัดให้แม่เบิ่ง
เป็นตาผัวอยู่บ่
เป็นตาได้ผัวอยู่บ่แม่
ได้ผัวอยู่บ่
ได้อยู่
ได้อยู่ ผัวเขาสิเอาอย่างข้าวผัดนี่บ่
เนี่ยดู
ไปผัด เดี๋ยวพี่น้องจบคลิปมื้อนี้มื้ออื่นเราสิเฮ็ดคลิปคัดผัดข้าวผัดก่อนเขาว่าผัวสิเอาอย่างข้าวผัดวะ
มันว่าให้ว่า
เอ้ยมีคำแม่นข่อยโคมมาพากับพัดลบเดินหาย
แซ่บอยู่แม่ แม่แซ่บอยู่
แซ่บ
แซ่บอยู่
แซ่บบ่จางบ่เค็มพอดี
คนใดผู้ใดย่องก็บ่ดีใจเท่าอีแม่ย่องแล้วแม่อย่าบังกอกแม่จะบ่เห็นหยังแม่ฉันจะบัง
กินบ่ได้
หยอกเราซื่อๆเด้อทุกคน ไป
กินก่อนนี่เมื่อยละ
มันก็มีแต่บ่วงอันนี้วะ
เขาก็ว่า
ซื้อบวงอันนี้ได้หมดบ่
หัวผักบัวก็ข้าง
แม่สวยคือบ่มี
บ่กินดอกมันก็ตักกินแต่อันนี้คือ
แม่บวง
ผ่านไปเอา
มาเด้อพี่น้องปองไปเบิดสุขุสุคน
แรงงัวก็มา
จิ้มมันข้าวผัดก่อน
เขาพัดแบบพัดจนเรือใจน้ำจะขูดไข่ได้หมอน
มาเด้องัว
ไปเลยทุกคนที่เขา
เรื่อง เขาเรื่อง
งัวก็มาเพราะงัว
งัวก็มาของงัว นั่งเลยนะพี่ก็บอกว่าอย่างเมื่อยเรา
แซ่บเนาะต้มยำ ข้าวผัดจักแซ่บบ่แซ่บถึงเบิดเหรอ
เบิดเลย เบิดอย่างเดียว
ฝนมาแล้ว
โอ้โอ้ โอ้โอ้ไปไป
ก็ยำ
ก่อนนะคน คนหรือหมา
ฮะนาก็บ่เห็น
หรืองัว
มันได้ยินอยู่บนเดือดนะ มีอะไร
ไปหน้าลูกต้มยำสิจาง
อืมบ่จางฮะ
บ้านในหมอเรือบักลายเด้อ
บ่ดังเนาะ
มันสิเบิดอาหารฮะก็บ่จักจ้ะ
เรือบักลาย
เรียกว่ามันเบิดแหละ
เรือหมอเป็นเรืออะไร
เอามาตักให้แม่จะอิ่มแล้ว
อืมค่ะ
แต่อีแม่
เขาให้ลูกนะคะเขามาโจกพระพ้นน่ะ
แม่นชัดแม่นชัด
ใช่ไหม
เธอทำการกูเหยียบเป็นตีน
ด้วยค่ะ
น้อย
กับคนละแจ๊ เดี๋ยวเอากล่องก่อน ถ่ายมากับพ้นไล่ พ้นแล้วทุกคนบัดนี้จนได้ขึ้นเที่ยงยังแปะ มันเป็นหยัง งัวซน
กันงาน
ห่อนไปทุกคนฝนตกอยู่อ่ะบ่หนาวเนาะจะเป็นห่อนๆเอาๆ
หอนเนาะ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ล่ะก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคน มีหยังแนะนำก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เนาะพี่น้องว่าเป็นจังไดเนาะต้มยำกับข้าวผัดเฮาแต่ว่าต้มยำเนี่ยบ่เป็นหยังเนาะเขาเคยเห็นแล้วแต่ว่าข้าวผัดเป็นจังไดก็แนะนำมาได้เนาะทุกคน <laughs> แต่ที่สำคัญคือข้าวมันหุงแล้วมันแซะหรือว่าข้าวมัน
หอนบ่งาม
หลายน้ำ ข้าวมันบ่งาม บ่ได้โทษเฮาเฮ็ดดอกทุกคนข้าวมันบ่งามข้าวผัดเฮาก็เลยบ่งามเนาะ ไปแล้วเนาะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย